สายลับซ่า ศูนย์ศูนย์เจ็ด ตอนที่สอง แง่แง่หัวหน้าครับ ผมคิดถึงคุณมากเลย ขอกอดที ฮะ ฝันไปเถอะ นี่หัวหน้าไม่เจอกันเป็นปี ยังป่าเถื่อนเหมือนเดิมเลยนะ แต่รู้สึกว่ามือนุ่มขึ้นเยอะเลย ฮ่าฮ่าตอนแรกฉันก็ยังเห็นนายแข็งแกร่งกว่านี้อยู่เลย แต่ตอนนี้คงหลุดสายลับมือหนึ่งไปแล้วสินะ เอาล่ะ จะไปกันได้หรือยัง คนทั้งทีมกำลังรอนายอยู่นะ อ่ะ นี่ปืนที่นายชอบใช้ ฉันเก็บมันไว้ตลอดมาเลยนะ ทีมงั้นเหรอ ผมคงกลับไปไม่ได้แล้วแหละ ทำไมกันล่ะ นี่นายยังโกรธฉันเรื่องที่ฉันแบนนายงั้นเหรอ นั่นมันเป็นคำสั่งจากเบื้องบนนี่นา ผมไม่เคยโทษใครเลย ทั้งหมดนั่นมันเป็นความผิดของผมเอง คุณยังจำอุบัติเหตุเมื่อ สิบสาม ปีก่อนได้ไหม อ๋อ ในตอนที่นายยังเป็นเด็กมัธยมสินะ จากครอบครัวที่มีความสุขดี แต่ต่อมาได้ประสบอุบัติเหตุทำให้นายได้เสียครอบครัว และองค์กรของเราก็ได้รับนายเข้ามาสินะ นายอยากจะกลับไปหาสาเหตุของอุบัติเหตุและตัวคนร้ายสินะ ตอนนี้ผมอยากเป็นแค่คนธรรมดาแค่นั้นเอง แล้วเจอกันใหม่นะครับหัวหน้า นี่เป็นการตัดสินใจของนายสินะ ใช่แล้วครับหัวหน้า เออ ตอนนี้ผมไม่มีตังค์เลยอ่ะ ขอยืมหัวหน้าก่อนได้ไหม ไอ้ลูกน้องเวรจะเท่ก็เท่ให้สุดสิยะ เอานี่ จะไปตายที่ไหนก็เชิญ นักขับจีหยางไว้บาร์ ขอเหล้าข้นๆใส่มะนาวโซดา แล้วเพิ่มโหระพามาจากก้านสดๆ แล้วก็สาวสวยหมวยเอ็กหนึ่งคน หัวหน้านี่ใจแคบจริงๆ ให้มาแค่ห้าร้อยดอลลาร์ มันจะไปพอยาไส้อะไร แค่ซื้อมาม่ายังคิดยากเลย แต่ก็เอาเถอะ ถึงจะซื้อมาม่าไม่ได้ แต่ก็พอล่อสาวได้ แต่ต้องทำตัวให้เท่เข้าไว้ เหล้าที่เอามาล่อสาว กุญแจรถที่ไม่มีรถเอามาล่อสาว หนึ่งชั่วโมงผ่านไป สามชั่วโมงผ่านไป เฮ้ย เจ้าของบาร์ ไหนละสาวผมบลอนด์ที่เราตกลงกันไว้เนี่ย สั่งเหล้าจนตับจะแข็งแล้วเนี่ย ใจเย็นนะสุดหล่อ พอจะมีที่ว่างให้ฉันไหมจ๊ะ ให้ฉันเลี้ยงเหล้าได้นะ สนใจหรือเปล่าล่ะ <coughs> ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ฉี ฉันอุตส่าห์มาเล่นด้วย แกคิดว่ากุญแจรถปลอมๆ นั่นจะล่อสาวได้หรือไงกัน เฮ้ย เจ๊นี่เป็นใครวะ หน้าเหมือนคนโบกปูนซะจริง เฮ้อ สุดท้ายก็ไม่ได้อะไรสินะ คืนนี้ฉันคงต้องนอนข้างถนนแล้วละมั้ง พวกนายจะทำอะไรน่ะ ปล่อยฉันนะ
เฮ้ยน้องสาว เที่ยวบาร์คนเดียวไม่หนุกหรอก มาเที่ยวกับพวกพี่ดีกว่า
ฮิฮิไปกันเถอะน่าเดี๋ยวพี่พาไปฟังเพลงพี่โอม คืนนี้ไม่ได้นอน ยังสิบโมงเช้า
ปล่อยนะ ไม่งั้นฉันจะเรียกตำรวจ เพลงเหี้ยอะไรวะ เขามีแต่ยังไม่ได้นอนยังสิบโมงเช้า สงสัยฉันต้องสอนพวกแกร้องหน่อยแล้ว นี่พวกแกชอบออร์แกนิกหรือเปล่า ก็จบกันไปแล้วนะครับกับสายลับซ่า ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับผม ก็ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ